To participate มี willingness to pay อย่างไรนะคะ ด้านนโยบาย กลไก PS จะเกิดขึ้น ไหมมีอะไรต้องเอื้อให้เกิดนะคะในระดับนโยบาย แล้วก็ใช้วิธีสัมภาษณ์ผู้กำหนดนโยบายในระดับท้องถิ่นแล้วก็ส่วนกลาง แล้วก็ทบทวนเอกสารงานวิจัยทั้งหลายนะคะ เพื่อจะดูว่ามันมีบรรยากาศในระดับไหนที่เอื้อนะคะ และมีช่องทางไหนบ้างที่เอื้อ ในการเก็บข้อมูลด้านอุปทาน ก็ได้เลือกพื้นที่ศึกษาไว้ 6 หมู่บ้านนะคะ ที่อยู่ตรงบริเวณต้นน้ำนะคะ ก็จำแนกตามกลุ่มชาติพันธุ์ ก็มีการประชุมระดมความเห็นของ คนต้นน้ำเนี่ยแหละค่ะ เพื่อทำ well-being ranking นั่นเอง ดู well-being status ก่อน ตัวชี้วัดตัวไหนนะที่เขาใช้จำแนกความเป็นอยู่ของเขา ก่อนอื่นเราก็ชี้แจงว่า ในคนทั่วไปเขาจะใช้รายได้ แต่คนบ้านเขาเนี่ยในชุมชนของเขาเนี่ย ตัวที่ชี้วัดแยกสถานะเนี่ยอะไรบ้าง เขาก็จะค่อยๆออกมานะคะ เราก็จะเอาผู้รู้ที่ในชุมชนทั้งหลายเนี่ยมานั่งคุยกันค่ะ หญิงด้วยชายด้วยนะคะ แล้วก็มีเยาวชนด้วย จะอยู่ในภาคผนวกนั่นเอง ภาคผนวกแรกนะคะ ที่ว่าตัวชี้วัดนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น การมียานพาหนะก็เป็นตัวชี้วัดหนึ่งเหมือนกัน อย่าง เช่น พื้นที่นาก็ถือเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มที่ค่อนข้าง comprehensive หน่อย ซึ่งไม่ใช่ตัวเงินนะคะ เราก็จำแนกกลุ่มออกเป็นกลุ่ม 3 กลุ่มด้วยกันก็คือ better off well off แล้วก็ poor นะคะ กินดีอยู่ดี พอมีพอกินแล้วก็ยากจนค่ะ เขาก็แบ่งของเขาเองเหมือนกันค่ะ ว่าใน indicator เหล่านี้ ถ้าเราจะแบ่ง 3 กลุ่มเนี่ย indicator แบบนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ในระดับใดบ้าง เสร็จแล้ว ครัวเรือนของเขาเองกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาก็ รู้จักคนทุกคนในหมู่บ้านใช่ไหมคะในกอ คนนี้ตกอยู่ในกลุ่มไหนก็discuss กัน แล้วก็วางใส่ กลุ่มนั้นนะคะ จนครบทุกคนนะคะ เสร็จแล้ว คือใช้วิธีง่ายๆแล้วก็บางทีกำหมวกบ้างกะลาบ้างมาใส่ชื่อ เสร็จแล้วก็ให้กลุ่มนั้นแหละค่ะ ช่วย random ขึ้นมาค่ะ กลุ่มนี้เราต้องการประมาณนี้กี่คน คนนี้กี่คนก็เขาก็ participatory sampling ให้เรานะคะ ก็ สรุปด้านอุปทานเราก็จะสัมภาษณ์ครัวเรือนต้นน้ำ127 ตัวอย่างนะคะ คำว่าต้นน้ำก็คือต้นน้ำแม่น้ำแม่ลาวนั่นเองค่ะ ที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะคะ แน่นอนบางคนก็จะอยู่ในป่าสงวน ทำไมเราถึงเลือกแบบนี้เพราะว่าพอพูดถึง land user เราจะมีปัญหาทันทีไง เรื่องของอะไรคะสิทธิทำกินนั่นเองนะคะ ด้านอุปสงค์ก็ใช้วิธีประชุมกลุ่มเป้าหมายเพื่อประเมินความรู้ในระบบนิเวศ แล้วก็บริการของระบบนิเวศ รู้จักไหมว่าป่าอยู่ตรงไหน แล้วถ้าพูดถึงป่าและป่าที่รับรู้แล้วก็สัมผัสได้ที่พอ observe ได้เนี่ยป่าให้อะไรกับคุณ ก็คือให้เขาอยากทราบว่าเขาเห็น ecosystem service ในรูปแบบไหนบ้าง เราต้องการหยิบอันที่ tangible ที่สุดนั่นเอง เพราะเราก็ต้องตัวสินค้านั่นเองนะที่จะมา measure นะคะหรือทำ CVM นั่นเองนะคะ เราพบว่ามีอุปสรรคมากมาย เราก็เลยต้องพัฒนาอุปกรณ์สาธิตเพื่อสื่อถึงบริการของระบบนิเวศ แล้วก็ใช้แฟ้มภาพประกอบ แล้วก็บัตรคำประกอบนะคะ ในที่สุดก็สัมภาษณ์ครัวเรือน 7 ตำบลนะคะ ก็ 499 ตัวอย่าง ใช้เทคนิค CV นี่เอง ด้านนโยบายก่อนอื่นเลย เมื่อก่อนที่เราจะพอเรารู้เรื่องว่าเราจะได้ทำ PS ปุ๊บสิ่งที่ Winlog ต้องการเราคือต้องทำเรียกว่า kick off meeting ระดมความเห็นก่อนทั้งส่วนกลาง ทั้งท้องถิ่นเลย kick off meeting อันนี้นะคะเราเอามาใช้เป็นการปรับกรอบแนวคิดของเราแล้วประหลาดใจมากเลยตอนที่ปิดโปรเจกต์กลับไปดูข้อเรามาดูข้อสรุปของเรา มันตรงกับที่ตอนที่ระดมความเห็นครั้งแรกบอกเราเป็นในๆมาหมดเลยค่ะ คือตอนการนั้นการระดมแบบ kick off meeting อันนั้นน่ะมีประโยชน์มากเลยมาทำให้เรา เลือกพื้นที่ศึกษา ช่วยเลือกพื้นที่ศึกษา ช่วยในการปรับกรอบแนวคิดอะไรเงี้ยค่ะ เยอะทีเดียวแล้วก็ในที่สุดแล้ว ชี้นำข้อสรุปเราหลายอันทีเดียวค่ะ ที่เป็นเราให้เราอะค่ะเป็นคล้ายๆเป็นร่องรอยให้เราค่ะ เพียงแต่ว่าณวันนั้นที่ทำ kick off meeting เรายังไม่ทราบรายละเอียดเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ทบทวนเอกสารงานวิจัยที่ PS ที่ใช้ในประเทศกำลังพัฒนา แน่นอนเวลาพูด PS ควรจะลงที่คอสตาริกาก่อนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าเป็นประเทศแรกที่ทำค่ะ อยู่ในกฎหมายป่าไม้เขาเลยนะคะ แล้วก็ใช้ก็จะทำแค่กึ่งวิเคราะห์เชิงสถาบันไม่ได้ทำเต็มรูปแบบของกรณีประเทศไทย นะคะ เพื่อหาแนวปฏิบัติของ PS นั่นเอง ฉะนั้นในฝั่งของ Service Provider ถึงตรงนี้มีอะไรสงสัยมีอะไรซักถามไหมคะ หรือจะซักถามว่าเมื่อไรจะจบ <laughs> ตอนนี้กำลังทำแบรนด์กำลังเขาเรียกว่าขานชื่อนะคะ คนอยู่กลุ่มไหนกลุ่มไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะแยกเป็น3หมวกแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ดีหน่อยไม่ใช่ก็ไม่ได้ใช้กะลา <laughs> ไม่ใช้กะละมัง <laughs> ใช้หมวกค่ะ ก็ 127 sampling ด้วยกัน sample ด้วยกันนะคะ ก็เข้าไปสัมภาษณ์ ก็ต้องใช้ล่ามด้วย แล้วก็ใช้นะคะเยาวชนในพื้นที่แหละค่ะทำงานกัน แล้วก็เราบางทีก็เราจะไปบอกเขาก่อน ครูโรงเรียนนะคะ บอกว่า หนูหนูคนไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆจะพาพี่ๆไปได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ผูกพันกันจนวันนี้ก็ยังผูกพันกันอยู่ แล้วก็ในสุดเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราไปทำกิจกรรม เยาวชนคนต้นน้ำกันค่ะค่ายเยาวชนกัน ก็ยังอาศัยความสัมพันธ์อันนี้อยู่ ตอนทำพิธีบวชป่าเขาก็โทรเรียกเราเขาแต่งงานเขาก็โทรเรียกเราค่ะแล้วก็ไปได้ก็ไปค่ะ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ค่ะ เอาละค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 ด้าน Service Provider เขาทำกิจกรรมอะไรบ้าง ดูใน PowerPoint ที่มีกันแล้วกันนะคะ เพราะตัวหนังสือมันเริ่มเปลี่ยน เราพบว่ากิจกรรม ที่ทำมากที่สุดก็คือเรื่องของการปลูกป่าค่ะ เห็นไหมคะ เพิ่มระบบนิเวศ แต่เราไม่ทราบว่า Ecosystem Service เพิ่มหรือเปล่า ยังไม่มีคำตอบ และเราไม่มี scientific data ที่จะ proof ด้วยค่ะ กิจกรรมที่ทำน้อยที่สุด ถ้าดูใน PowerPoint นะคะ ซึ่งอันนี้ตัวหนังสือมันล้นนะคะ ก็คือกิจกรรมเรื่องน่าสนใจมากค่ะ Soil Erosion Protection เกี่ยวกับ Soil Conservation เป็นกิจกรรมที่ต่ำที่สุดค่ะ ตอนนี้แอบทำดูในจัดเวทีที่น่านนะคะ ก็พบว่าใช่จริง ๆ ค่ะ เรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับการอนุรักษ์ดินนั้นต่ำที่สุดเลยค่ะ ในคนต้นน้ำเนี่ยค่ะ สูงที่สุดค่ะ เสมอเลยไม่ทราบจากที่ทำที่เอาอินทนนท์ ในงานวิจัยอื่นนะคะ ที่ออบหลวงที่แม่แจ่ม แล้วตอนนี้ที่น่านมันก็confirm แล้วว่าอย่างนั้นเนี่ยเหมือนที่แม่ลาวเลยค่ะ Soil Conservation ต่ำมาก ทักษะก็ไม่คือไม่สามารถจะมีคือเขาไม่มีทักษะเรื่องนี้ด้วย แล้วก็มันอาจจะหมายถึงว่าการที่ต้องสละ หรือมี operating cost สูงหรือไงก็ไม่ทราบ ใช่ไหมคะอาจารย์ Soil conservation เนี่ย
ส่วนใหญ่มันจะทำให้ ดิฉันไม่ทราบว่า soil conservation มันแล้วแต่ประเภทไหน ถ้าแบบ
ค่ะ
ทำแบบ อะไรอะ ที่มันเป็นขั้นบันไดอะ
Terrace contour
ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภายใน2-3 ปีแรกเนี่ย
ปลูกหญ้าแฝก
ชัดเจนเลยว่า output จะลดลง productivity ลดลง
เขารับตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะคอยไม่ได้
แล้ว เข้ารับตรงนั้นไม่ได้ แล้วยิวที่ได้ขึ้นมามันไม่ดี
ค่ะ
แล้วปลูกหญ้าแฝกก็ใช้แรงงานเยอะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆคุณ <coughs> ท่านผู้หญิงสุธาวันตอนเป็นนักเรียนปริญญาเอกทำเรื่องนี้เลยนะ แล้วเขาจะทำต่อเมื่อเขาคิดว่าจะได้ที่ดิน
เพื่อครองสิทธิดินนะคะ
ใช่
นั้นพอเราถามเรื่องอันนี้ที่น่าสนใจก็คือจะเดี๋ยวขออนุญาตผ่านสไลด์นี้เลยนะคะ ไปที่สรุปเลยนะคะ เพราะว่าตัวหนังสือมันขยายเกินค่ะ มันล้นมันล้นค่ะมันเปลี่ยนฟอนต์นั่นเองนะคะ ผ่านตรงนี้เลยนะคะ ไปที่สรุปเลยนะคะ เพื่อให้เร็วขึ้นนะคะ ไปที่สรุปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะผ่านเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีสรุปตรงนี้ค่ะเอาละค่ะ เนี่ยค่ะ กิจกรรมที่ทำให้สุดก็คืออีการปลูกป่าอนุรักษ์พื้นป่า แต่ไม่ได้มีคำตอบเรื่อง ecosystem service นะคะ กิจกรรมน้อยสุดคืออนุรักษ์ดิน แล้วเราพบว่าครัวเรือนที่ยากจนทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงกายมากสุด เช่น การไปทำฝาย คือการสละแรงกาย operating cost ที่เกิดขึ้นเป็น in kind เรื่องของแรงงานซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วเราก็พบว่าแรงจูงใจที่ทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะ motivation ที่สำคัญเนี่ยน่าสนใจค่ะ ไม่ใช่แค่ผล direct use value ที่เขาได้รับ direct use benefit แต่เขามองข้ามช็อตไปถึงการใช้ประโยชน์โดยอ้อม คือการเป็นแหล่งน้ำดื่มน้ำใช้แก่คนอื่นมองถึง off site เอ๊ะเขาเอาใจเราหรือเปล่านะ เราก็ว่าไม่ใช่นะ พูดถึงการ